แกงฮังเล
เอาพันจีน
ปลาเต็มจานผูกบ่ต้องยากอ่ะ
พวกก็กินน้ำพริก
สวัสดีเจ้าพบกับน้องเบญ
สวัสดีครับ
คนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้น้องเบญเขาจะเนี่ยแกงฮังเลกินกันนะเจ้าเนาะนี่เจ้าวันนี้น้องเบญเขาเนี่ยแกงฮังเลกินกันนะเจ้าเนาะ นี่ตัวสุกแล้ว นี่เจ้าแกงฮังเล วันนี้ใส่ต้นหอมตัวเพื่อนมันจะใส่ต้นหอม
สูตรใหม่ ขาดต้นหอมมาได้
นี่เจ้าแกงฮังเลประพันธ์ชอบ
โอ้ยัง มันครับมัน
พอชมพู่วันนี้ตักข้าวหลายแล้วมัว <laughs> บอกว่ามาแกงฮังเล ยากขนาดแล้วพูดแหละ
ต้องกินกับพริกเนื้อ
นะประพันธ์ วันนี้ป้ากันกิน
กินกับพริก
เผ็ดก็พริกนี่ บ่เผ็ดก็ผูวันนี้แกงฮังเลเผ็ดก็ หมูพี่เบนซอยตีนใหญ่มาใหญ่เนี่ยมันทำไมเล่ตูดเหมือนกันเนาะ
ยำมันลงไป
ก็กลัวบะซุกไง
พริกเอาไหม
จ้ะประพันธ์วันนี้
นี่อะไร
ยากขนาดยากแกงฮังเล
น้ำจิ้มเอา เอาน้ำจิ้ม
ฮะ สมพูไทยยากขนาดแกงฮังเลแกงฮังเลอะ
อืม
วันนี้ตักเข้าบ่เกรงใจใครเลยนะประพันธ์ยังน้อยเลยเชี่ยวหูอ่ะ
มันผิดจานแล้วน่ะจานนี้ต้องมาอยู่ตรงพี่
พันกินโชว์เหรอ
อ๋อ มันล้วน
หมูสามชั้นเนาะ วันกินข้าวล้ำขนาดนั้น รีบนะจ๊ะเนาะวันนี้รีบเนี่ยแกงฮังเลเลยจ้ะ แต่ละคนเติม
สามชิ้นพอแล้วเนี่ยชิ้นที่สาม
แม่นก็เติมสิ้นที่สามอย่างสามไงขนาด <laughs> โพละตั้งหลายรอบขนาดวะ <laughs>
อืม
อิ่ม
พอพอพอ มาเติมข้าวแล้ว
อืมอืมใจเย็นๆอ่ะ
นี่เจ้าเติมที่สองที่นี่ ดอก แกงฮังเล
เอาพันจีน
ปลาเต็มจานผูกบ่ต้องยากอ่ะ
พวกก็กินน้ำพริกอ่ะ
อืม
พันไข่หัวดังอะเรากินนะพี่
เติมมากินเลย
เติมเลยพอนกินเต็มที่
กับผัก
ฮะผมกินผัก
ผมกินผักเอา
นะ
พูดกับเติม
อืม
กินเต็มที่พันต้องกินให้มันอิ่มไปเฮ้ยคลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อีก่อนนะเจ้าน้องเบญฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปน้องจิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเจ้าสวัสดีเจ้าเจอกันคลิปหน้าเจ้า